สวัสดีค่ะโบนาค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Solo Leveling ตอนที่สามค่ะสำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะกับตอนเลือดสาด แล้วเราคิดว่าตราบใดที่มัน <laughs> มันก็ยังจะเป็นต้องต่อสู้อยู่เนอะในอนาคตก็คงจะเลือดสาดอีกเรื่อยๆนั่นแหละ อืมแต่ก็ไม่รู้สิจะมีแบบฉากตายโหดๆ <laughs> ให้เห็นอีกหรือเปล่าเนอะมันก็อาจจะโผล่มาอยู่บ้างแหละยังไงเนาะมันก็ต้องต่อสู้อยู่ดี ก็สำหรับ อี พี ที่แล้ว ก็จบไปแบบ วัดงงๆว่าแบบสรุปมันคืออะไร <laughs> เนาะก็การแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเอ่อ จะเรียกว่าอะไรดีแก้ไขปริศนาสิ่งที่เกิดขึ้นภายในดันเจี้ยนความจริงแล้วว่ามองว่ามันอาจจะดูแบบยิ่งพอเห็นตอนจบเนี่ยมันอาจจะเหมือนเป็น quest ลับไหมคือถ้ามองเป็นเกมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็น quest เป็น quest ลับอะเออไม่ใช่ dungeon ลับแต่เป็น quest ลับที่แบบมันแอบซ่อนอยู่ใน dungeon นั้นอย่างเงี้ย คือเหมือนมันก็มันออกเนี่ยไอ้ข้อบัญญัติมันออกแนวเป็น concept มากกว่าแบบไอ้ข้อแรกอาจจะก็อาจจะยังดูเป็นการแบบเออทำตามข้อบัญญัติทั่วไปข้อหนึ่งข้อสองอะไรแต่พอมาข้อสามเนี่ยมันเริ่มเป็นแนวแบบ เหมือนถึงจะบอกว่าให้เลื่อมใสศรัทธาแต่มันดูเป็นการวัดใจมากกว่าเนาะ ว่าแบบเออคือเหมือนกับว่าเป็นนัยยะ ว่าแบบเออถ้าคุณอยู่ต่อก็คือเท่ากับว่าคุณนั้นเลื่อมใสศรัทธาในเทพเจ้าแต่จริงๆแล้วมันเป็นการวัดใจว่าคุณจะอยู่หรือจะไป อย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจินู นะคะ สภาพแบบเละตุ้มเป๊ะมาก ค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it
もう一度。もう一度チャンスがあれば。
ข้ามมางี้เลย
病院。ある。刺された胸もなんともない。いおや、気がついたよ。
ハンター協会監視課課長の
監視課の方がどうして？
とりあえず医者を呼びますね。
俺みっかかんも意識を失ってたんですか？
น่าจะเหนื่อยมั้ง
二人とも無事ですか？
はい。ただ失ったため引退を余儀なくされるかもしれませんし、大きく治療を受けています。彼女もあの様子だとハンター。
คือ ถ้าเกิดมันเป็นการวัดใจแบบเป็นคนสร้างขึ้นมาจริงที่แบบโห มันก็สร้างผลกระทบเยอะอยู่นะ
今回見つかった二重ダンジョンから生きて帰ってきたのはたったのろく。常に危険と隣り合わせといえど、これほどの惨事はめったに起きません。生存者から通報を受け、時にはもう。ハンターが倒れていただけで
แสดงว่ามันเป็นของมิตินั้นจริงๆเหรอ
神殿や石像なんて痕跡すら残っ信じられませんよね。生存者たちの
ก็คือเป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบ สิ่งมีชีวิตในมิตินั้นสร้างมาจริงพระเจ้าของมิตินั้น
犠牲者の遺体の一部が現場に残っていなければ
มอบให้ผู้ถูกเลือก
危うく
ที่เลื่อมใสศรัทธาในเทพเจ้า
ちなみにこれはあくまでソンジヌハンター、あなた覚醒後のか
覚醒後の覚醒。
ไม่รู้ค่ะผมยังไม่รู้ตัวเอง
覚醒時に決まって一生変わることはない。ところが自身の限界を超え A 級や S 級になることも。魔力測定器です。
แล้วมันได้รับ คือพอแบบไปเลื่อมใสศรัทธาพระเจ้าไง
生存者の証言通り、あそこに即死レベルのモンスターがいた。来れるはずがない。それが跡形もなく消えたということは
ก็เพราะว่า
A 級
การจะผ่านตรงนั้นมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการต่อสู้
ソンジヌハンターの再覚醒をまず疑うべきだろう。
どうですか？再覚醒ならランクはどれくらいですか？
かえって失礼なことをしてしまったようです。
え、ななじゅうを超えるのにあれじゃ一般人と変わりませんよね。
あの彼はどうやって生き延びたんだ。
なんだ。
ไม่แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าพอกำจัดบอสแล้วดันเจี้ยนหายไปแต่มันก็มีแค่ตรงสวนวิหารนั้นที่หายไป
あの人たちはこれが気になる。
แต่
まさかこれ俺にしか見えない。
quest ลับนะคุณ
あの時も確かこんなのが。
หรือว่ามิติที่มันโผล่มานี่คือเป็นมิติเกมเหรอ
めちゃくちゃ心配したでしょ。
เป็นมิติเกมที่มัน
他の人たちは何ともないのに、
อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาในโลกของความเป็นจริง
お兄ちゃんだけはいっつもボロボロじゃん。
を残して死ぬ覚悟をしたなんて。
仕事しなくていいように私学校辞めて働くから。
分かった分かった、ごめん。
ก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับมีคนทำ
これって？
悪い、なんでもない。内で未読のメッセージがあるとするじゃん。
はあ、ゲーム？
それってどう？ジナ、昔ゲームばっかやってたじゃん。
まあそうね。めなんで急にゲーム？
あの時もプレイヤーがどうとかって言ってたな。
そじゃあ行くね。ソンイ、お待たせ。
プレイヤーの成長をサポートします。本システムの指示に応じない場合、ペナ報酬が支給されました。何のことだかさっぱりなんだけど。と強者を目指して。確認。腕
<laughs>
すべて完了できない場合、ペナルティが課されます。入院中にそんな大した
คือไอ้วิธีหานั้นก็เหมือนเป็นแบบเป็น
ないじゃん。
quest ลับแบบด่านวัดใจแหละแต่ว่าเอ้ย
例のソンジナハンターですが、最
แต่ว่าแบบ
ゴ会長。
ยังไงยังทำ quest ลับไม่ยังทำ
ダンジョンレイドに至らなかったのは今回の件、不可解なことが多すぎる。
quest ไม่เสร็จ แล้วคนที่ได้รับการปลุกพลังขั้นสองก็แบบ
これまでの
เจอวิหารแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า
ダンジョンは未知なことが多いとはいえ。分かった。今回の件の登録と再検討の依頼を。
ไม่เหมือน
わかりました。
お疲れ様です。
แสดงว่าแบบที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ระดับนี้
ビー 級レイド、チャさんは教官役として参加してください。このレイドは新人研修や実地訓練も兼ねています。お願いしますね。
思いませんが。
君はいつも通り戦っていれば大丈夫です。みんなそそれだけの実力があります。我々ハンターギルドに数えられていますが、世界的に見ればまだ不十分。
すが、実践力を鍛え上げることは可能。
เพราะเอาจริงมันคงไม่สามารถจะแบบ ปิดดันเจียนได้หมดมั้ง เพราะมันก็แบบเนี่ยอยู่ๆก็โผล่ไปแล้วเนี่ย
さっさとなんとかしろよな。
อารมณ์เหมือน มาฮีโร่ โผล่ไปที่ไหนอีกอะเนี่ย ทะลุมิติไปแล้ว
どうなってんだ。夢なのか。さっきまで病室。
โดนบทลงโทษ เออ
どうしたの？この部屋の患者さんが。
แต่มันจะเป็นเกมจริงเหรอหรือว่าแบบก็คือเป็นมิติหนึ่งที่ สภาพการเป็นอยู่มันเป็นเหมือนเกมเฉยๆ เป็น multiverse นะคะ
いや、こっちには。私もう一度部屋の方探してみる。そうね。
เออ อย่างนี้ได้เลย <laughs> คุณจะต้องโทษอย่างตัวรอด โอ้
孫さん、
พยาบาลบอกผีหลอกอะ
うん。
รางวัลคืออะไรกดรับรางวัลใช่เนี่ย
経過は順調だよ。もう少ししたら退院できると。
ทำไมกดรับรางวัลเนี่ย เป็นกูได้ปั๊บก็กดรับเลยเนี่ย
退院したらシャガールでおごりね。
はいはい、わかりました。さて、行くか。
はい、先日ハプチョンで発生した ディー 級ゲートなのですが、ももちろん無理にとは言いません。いいハンターの。
すみません。
いえ、お気になさらず。ああ、そうそう。ジヌハンター。
そうなんですか。
พี่ตายเขาไปล้มด้วยจัง <laughs> เขาออกไปแล้วไม่ใช่หรอ
無事だったんだ。見て、また走ってるわよ。
อ๋อออกไปทำ quest ประจำวัน
だから毎日これだもの。は一般人と違って回復は早いって言うけど、体を鍛え直したいんだ。でも効かなくって、大怪我したばかりなのに困ったものね。
が戻ってから今日でよっかめ。いくつか分かったことがある。ないようだ。デイリークエストをこなせばみっつの報酬が。疲れが一瞬で吹き飛ぶ。もらったポイントは好きな能力に分配可能だ。やっぱり筋力か。力値を上げればそれだけ強くなる。実際筋力がアップした実感がある。
เราจะเลือก
画面の
player ให้มาทำอะไร
奇妙な世界を目の当たりにしている。
ถ้าเกิดมันเป็น ไอ้สิ่งที่ทำตรงนี้ขึ้นมา มันก็คือเป็นสิ่งที่มาจากมิติอื่น
ゲームみたいだ。そして最後のデイリークエスト報酬、ランダムボックス。
หาหีบสมบัติ
今までペンとか絆創膏だけど、
กาก
インスタンスダンジョンなんだそれ。これまでの流れからして強くなるためのイベントだろうけど。
それでは本日のゲート発生状況
นั่นคือคนที่สร้างขึ้นมาแล้ว เทพเจ้านั่งยิ้มแสยะนั่น
しました。城東地区及び中部地区の C 級ゲートは現在港湾地区で発生した B 級ゲートについては、ハンターズギルドが近日中、それに伴い一部交通規制も行われますので。
母さん、母さん起きてよ。
どうしたの？
溺水症。
別名サイゲートが出現してから見られるようになった病で、数万人に一人の割合。説によればマナに長時間さらされることが要因だとか。いずれにせよが精一杯です。
ハンターの資格を得ました。
これで母さんの治療費を稼げるぞ。
でも危険なんでしょ？
何やってんだ。
เป็นเทพเจ้าที่
もうお前隅っこでじっとしてろ。
แบบต้องการกำจัด monster เหมือนกัน
言っとくがねえからな。
แล้วตัวเองบอกเขาเกะกะ
役立たずで。能力値ポイント、筋力。
คือ level up ได้เพราะแบบนี้พอเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเกม ที่ก็ก็กูว่ามันคืออะไรกันแน่สรุป
もし前みたいに危なそうなら推測力で逃げよう。
มันเกิดจากอะไรกันแน่ เกมเข้ามาอยู่ในโลกของความเป็นจริง โลกความเป็นจริงก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกม แต่ไอเกมนี้มันมาจากไหน มาจากดาวอื่นมิติอื่น ก็เป็นที่เดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าที่เลส เลสที่ จูฮีต้องไปฮับจอง แล้วมันจะเป็นด่านส่วนตัวได้ยังไง
出口を塞がれたのか。なるほど、ここは全くの異次元なんだ。ってたのに、これじゃ逃げらんないじゃん。何？とにかくクリアするまで出られないってこと？いい。クリアしろって無茶言うよ。
แต่ก็เพิ่ม status แล้วไง
けどやるしかないんだ。
どうしよう。なんか弱気になってきた。
อิ้ว
出た。しかもさん体。
วันนี้มันเป็นลักษณะเหมือนแบบเพิ่มเวลเพิ่มตัดไปเรื่อยๆ พอตอนวัดวัดวัดแรงใหม่มันเลยยังแบบเท่าเดิมอยู่วัดตัดกระเป๋ามีใบเดียวเหลืออีกสองตัว
強くなってる。
ว้าวบอสอีใหญ่ใหญ่ใหญ่
さっきのゴブリンよりはるかに強い。あ、足が動かない。怖くてトラウマなんてないと思ったのに。
นี่ เลยสยองไว้มีดหักไปแล้วอะทำไงอย่ากลัววะฮะอะไรดีคือเอาจริงๆคือเหมือนจะเข้าใจแต่มันก็ยังมีคำถามอยู่ในหลายๆจุดนะว่าแบบเออไอ้ทั้งหมดที่มันคือแบบเกิดขึ้นได้ยังไงนะคือทั้งหมดนี่คือมันเกิดจากไอ้มิตินี้เลยใช่ไหมคือทั้งไอ้ส่วนดันเจียนที่เข้าตามปกติรวมถึงไอ้วิหารตรงนั้นที่โผล่เข้าไปก็เป็น เอ่อ เป็นมิตินั้นที่แบบสร้างขึ้นมาแบบเป็น quest ลับเป็นดันลับซ่อนอยู่ ตรงนั้นเพื่อหา player แต่เราก็กำลังสงสัยว่า <coughs> มันเป็นอีกมิติหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบเป็นโลกเป็นอีกจักรวาลหนึ่งเลย หรือว่าเป็นลักษณะของแบบ ยังไงเหมือนเป็นเกมที่แบบ เหมือนเกม เอ ไอ ที่เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคแล้วมันแบบ พรึมก็คือเหมือนมันแบบอารมณ์เหมือนหนังไซไฟอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนแบบ เกมเป็นพรึมโผล่มากลายอยู่ในโลกความจริงไม่ได้อยู่แค่ในจออย่างเงี้ย หรือเปล่าหรือว่าคือแบบเป็นมิติอีกมิติหนึ่งที่มันทะลุมาจริงแต่ว่ามิตินั้นมันเป็นมิติที่แบบ เหมือนถ้ามองว่าเหมือนเป็นโลกที่แบบมีสิ่งมีชีวิตมันก็เหมือนเป็นโลกที่แบบใช้ชีวิตอยู่เหมือนเป็นเกม หรือว่าอาจก็อาจจะไม่ใช่เกมแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นวิธีการสื่อสาร ของมิตินั้นเราวิธีการแบบที่ใช้สื่อสารกับคนที่ถูกเลือกกับวิธีสื่อสารกับ player คือเหมือนกับว่ามันมันไม่ได้งงกันนะแต่เหมือนกับว่ามันออกแนวแบบเป็นคำถามที่เราอยากรู้มากกว่าว่าเออมันคืออะไรอะไรเงี้ย เหมือนโอเคเข้าใจ concept นั่นแหละแต่ว่าเออมันก็ยังแบบอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่เกิดขึ้นได้ยังไง หรืออะไรยังไงเหตุผลต่างๆคือมันเป็นนิสัยส่วนตัวนะ ฉะนั้นจีนูก็ตอนนี้กลายเป็น player ไปแล้วเหมือนก็ต้องแบบ เออเหมือนคอย รับข้อมูลจาก จี เอ็ม เนาะ <laughs> รับข้อมูลจาก จี เอ็ม ในการแบบ เพิ่มเวลเพิ่มตัดอะไรต่างๆไปทำภารกิจทำ quest นู่นนี่นั่นตอนจบก็จบได้แบบ ตามสไตล์ หลายๆเรื่องทุกวันนี้คือแบบ จ้าตึบตัดจบ <laughs> ก็ต้องมาดูกันต่อแล้วกับเอ่อ quest เอ่อดันส่วนตัวของจีนู นะคะว่า จะสู้กับนี่คือเหมือน เป็นตัวบอสหรือยังในไลเคนที่โผล่มาเนี่ย ก็ต้องมาดูกันต่อนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย